พี่ผมเรียนจบม.6 แล้วควรเรียนต่อมหาลัยหรือควรสมัครพลทหารก่อนเพราะผมอยากเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับเดี๋ยวพี่จะแนะนำให้น้องก็ไปตัดสินใจเอาเองนะครับประเด็นแรกเลยนะครับน้องอยากเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกอยู่แล้วนะครับน้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 หรือเรียนจบแล้วนะครับมีอายุระหว่าง 18 ถึง 22 ปีบริบูรณ์นะครับน้องสามารถสอบได้เลยนะครับในส่วนของพลเรือนนะครับถ้าน้องสอบติดน้องก็เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบกได้เลยนะครับถ้าสอบไม่ติดน้องค่อยสมัครพลทหารออนไลน์มาเพื่อเอาโควต้านายสิบของพลทหารที่แบ่งมาให้80%นะครับประเด็นที่ 2 คือถ้าน้องสอบติดนักเรียนสิบทหารบกเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วครับน้องค่อยไปเรียนต่อป.ตรีเสาร์อาทิตย์ก็ได้ที่สำคัญนะครับมีงานทำมีเงินส่งตัวเองเรียนมีสวัสดิการเลี้ยงดูครอบครัวและมีหน้าที่การงานที่มั่นคงแล้วนะครับประเด็นที่ 3 คือเมื่อน้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแล้วนะครับรับราชการทหารครบ 6 ปีอยากจะเป็นนายร้อยก็สามารถสอบเลื่อนฐานะจากนายทหารประทวนเป็นนายร้อยได้เลยนะครับหรืออยากจะเปลี่ยนสายงานอย่างนี้นะครับอยากจะเป็นข้าราชการพลเรือนนะครับก็สามารถไปสอบบรรจุได้เลยนะครับอย่างเช่นปลัดอำเภอคุณครูเป็นต้นนะครับประเด็นสุดท้ายนะครับถ้าน้องเรียนจบม.6 แล้วอยากจะเรียนต่อระดับมหาลัยนะครับน้องก็ต้องทำงานหาเงินส่งตัวเองเรียนนะครับถ้าใครมีครอบครัวมีตังค์หน่อยนะครับก็ว่ากันไป 4 ปีนะครับหมดตังค์ไม่ใช่น้อยน้องก็ลองเอาไปพิจารณาดูเอาเองนะครับ